เมื่อเราเป็นชาวพุทธแล้ว เราก็จะต้องรู้จักว่า นี่คือบาป อย่างนี้คือบุญ บาปเราละ บุญเราทำอย่างนี้เป็นต้น แล้วทีนี้ ในการที่เรายังเกิดเป็นมนุษย์อยู่นี้ เราก็มีหนทางที่เราจะต้องไปที่สะดวก หรือที่ต้องสบาย ก็คือ ชั้นสวรรค์ นอกจากมนุษย์ คือไปชั้นสวรรค์ ก็ยังได้รับความสบาย นี่ถ้าหากว่าเลยจากมนุษย์แล้ว ไปได้ตกนรก หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่สบายแล้ว แม้ว่าไม่สบาย แต่ว่าเราได้ทำบาปไปแล้ว เราก็ต้องไปตามยถากรรม ไม่ว่าผู้ที่จะปฏิบัติยังไง ก็แล้วแต่ หากว่าจิตใจมันเศร้าหมอง เมื่อเศร้าหมองแล้ว มันก็ไปเกิดในอบายภูมิได้ทุกเมื่อ ด้วยเหตุดังกล่าว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงแนะพวกเราว่า อย่าประมาทนะ อย่าไปคิดว่าเราได้ชีวิตมานี้ มันเป็นของง่ายเกินไป มันไม่ใช่เป็นของง่าย เราอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์มาแล้ว ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติแล้ว เราก็มาเกิดเป็นมนุษย์ มาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุด คือว่า อย่าให้จิตวิญญาณของเราดวงนี้ ต้องไปเสวยทุกข์ด้วยการทำบาปก็แล้วกัน ถ้าเรามีสติ มีปัญญาอยู่ เราก็ต้องหลีกเลี่ยง ไม่ให้จิตดวงนี้ ต้องไปเป็นผู้ที่สร้างบาปให้เกิดขึ้น การสร้างบาปนั้น ท่านเปรียบเหมือนกับการกลิ้งครกลงภูเขา มันง่ายเกินไป ไม่ต้องไปออกแรงอะไรเลย ครกมันก็ลงไปเอง ท่านเปรียบเหมือนกับคนทำบาป มันไม่มีอะไรทัดทาน แต่คนทำบุญแล้วนี้ มันก็ต้องมีสิ่งทัดทาน มีสิ่งนั้นขัดขวางบ้าง สิ่งนั้นขัดข้องบ้าง เรียกว่า มารผจญ แต่เราก็พยายามที่จะก้าวล่วงมารนี้ให้ได้ เราก็จะได้เป็นผู้ที่ละบาป แล้วก็บำเพ็ญบุญ นี่ไม่ได้มีอะไรเลยมากเลย ในพระพุทธศาสนา เรารู้จักว่าเราละบาปแล้ว เราบำเพ็ญบุญเท่านี้ ก็ถือว่าจิตดวงนี้ ก็จะไม่ต้องลำบากต่อไป วันนี้จะเล่าเรื่องให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง แต่ก่อนที่จะเล่าเรื่อง ก็จะบอกคาถากันเปรต ไอ้ที่มันจะหลอกคนนี้ มีผีกับเปรต เปรตนี้เวลามันจะหลอก นี่ตัวมันจะสูง แล้วก็ปากมันเท่ารูเข็ม มันก็กินอาหารหมดชีวิต มันก็ไม่อิ่ม คือเปรต และถ้าผีนี้ มันจะวิ่งเข้ามาข้างหลังเรา วุบวับวุบวับ เขาเรียกว่าสัมภเวสี แต่ทีนี้พวกนี้ มันชอบเข้ามาหา มาขอบุญนะ แต่ทีนี้เราก็พากันกลัว เราก็เลยหนี เรื่องมีอยู่ว่า มีเศรษฐีสี่ตระกูล เขาเป็นเพื่อนกัน มีเงินก็นับไม่ถ้วน ก็เลยมาคิดว่า ต่างคนต่างมีลูกชายคนละคน ต่างคนก็มาคิดว่า ลูกชายเราเนี่ย ไม่ต้องเรียนอะไรหรอก เงินเยอะแยะ กินหมดชีวิตก็ไม่หมด เลยไม่ต้องให้ลูกชายนี้ไปรับการศึกษา ในที่สุด พ่อทั้งหมดก็ตายไป ยังเหลือแต่ลูกที่ดูแลสมบัติ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะไปทำ เพราะว่าเขาไม่ได้ศึกษา ก็มาปรึกษากันว่า สี่คนก็มาเป็นเพื่อนกันอีก พอเป็นเพื่อนแล้ว ลูกก็มาเป็นเพื่อนกันอีก แล้วปรึกษากันว่า เราจะทำยังไงดี ชีวิตของเรานี้จะเดินไปทางไหน ก็ไม่มีอะไรจะพูด คนหนึ่งบอกว่า สร้างบ้านใหญ่ๆ หรูๆ ร้อยล้านพันล้าน นอนให้สบาย เขาก็ว่าดีเหมือนกัน แต่อีกคนบอกว่า เราไปเที่ยวดีกว่า เที่ยวบ้านนี้เมืองโน้นก็ดีเหมือนกัน อีกคนหนึ่งก็บอกว่า เรากินเหล้าเมายาให้มันสนุกไปเลยไม่ดีกว่าหรือ ก็ดีเหมือนกัน อีกคนหนึ่งเสนอ ซึ่งเป็นคนสุดท้ายบอกว่า ถ้ามีใครสวยๆ เราก็เอาเงินไปจ้างเลย ตกลงเอาตามคนที่สี่ ในตลอดชีวิตที่เขามีอยู่นี้ 80 ปี เขาก็ทำแต่ไอ้ที่ไปเอาเมียคนอื่น นี่เขาเรียกว่า ปรทารกกรรม เป็นกรรมที่หนัก ต่างคนก็ต่างเรียกว่า ต่างคนก็ต่างตายในคราวนั้น พระเจ้าแผ่นดินชื่อปเสนทิโกศล ก็ไปเห็นเมียเขาว่า สวย ก็ไปจับเอามา ทหารไปจับ ทีนี้ทางผัวเขาก็ตามหา ในที่สุด พระเจ้าแผ่นดินจะลงโทษให้ผัวเขานี้ ให้ตายไปซะ และจะได้เอาเมียมัน แล้วก็หาวิธีการต่างๆ ในค่ำคืนวันหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้มีนิมิตหรือฝันว่า มีเปลสี่ตัวมาถึง ตัวหนึ่งก็ร้องว่าทุ ตัวหนึ่งก็ร้องว่าสะ ตัวหนึ่งก็ร้องว่านะ ตัวหนึ่งก็ร้องว่าโส เรียกว่า ทุสนะโส ทุสนะโสนี้ เขาเลยเอามาเป็นคาถากันเปรต แต่ว่าเรื่องว่า พวกเปรตทั้งสี่ตัวนี้ ไปตกอยู่ในโลหะกุมพีนรก ก็คือนรกที่เขามีหม้อกระทะใหญ่ๆ โยนคนลงไปในน้ำนั้น เขาเรียกว่า โลหะกุมพี ไปตกนรกอยู่นั้น หลายแสนปีแล้ว เมื่อมาเห็นพระเจ้าปเสนทิโกศลนี้ ก็เลื่อมใสพระพุทธเจ้าแล้ว ทำไมจะมาทำอย่างเรา ก็เลยออกมาจากนรก ขึ้นไปหาพระเจ้าปเสนไปหลอก ตัวหนึ่งก็หลอกว่าทุ ตัวหนึ่งก็หลอกว่าสะ ตัวหนึ่งก็หลอกว่านะ ตัวหนึ่งก็หลอกว่าโส พระเจ้าแผ่นดิน ก็จดไว้ เอาให้หมอโหดู หมอโหก็บอกว่า พระราชบัลลังก์ จะวินาศแล้ว แล้วจะทำยังไง เอาคนมา เอาช้าง เอาม้า เอาวัว เอาควายมาฆ่า อย่างละ500 จับมากองไว้เต็มหมดเลย มเหสีของพระเจ้าประเสนก็บอกว่า เอ๊ะ เขาทำไมกัน ก็ไปถามเขาบอกว่า เพื่อพระราชบัลลังก์ เอาพวกนี้มาฆ่า เพื่อที่จะเอาเลือดในลำคอบูชายัน บูชาพระเจ้า พระมเหสีบอกว่า เอา พระพุทธเจ้าอยู่แท้ๆ ไปถามท่านสิ ดีกว่า ทำอย่างนี้ไม่ไหว แล้วกี่ร้อยกี่พันชีวิต บาปแน่ พระเจ้าประเสนก็ได้สติ ไปหาพระพุทธเจ้า เล่าเรื่องให้ฟัง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ไอ้เปรตสี่ตัวนี้ กำลังจะมาเตือนพระองค์ ไอ้ตัวหนึ่งบอกว่าทุ มันจะพูดว่า ทุชชีวิตมะชีวัมหา ข้าพเจ้ามีความทุกข์จริงๆ เวลานี้ ข้าพเจ้าอยู่ในเมืองนรก มีความทุกข์จริงๆ บอกให้หมด มันบอกไม่ทัน ได้แต่ทุตัวเดียว มันตกลงไปนรกแล้ว และอีกตัวหนึ่งก็บอกสะ สะนั้นมันบอกว่า มันจะพูดว่า สัตถีวสหัสสานิ ปริปุญญานิ สัพพโส สัตถี วัสสหัส600,000 ปี เขามาอยู่ที่นี่600,000 ปีแล้ว ไม่รู้เวลาไหนจะได้ไปเกิด แล้วทีนี้ตัวที่สามบอกว่านะ ก็คือนัตถิ อันโตกุโตอันโตนะอันโต ปฏิทัสสติ ไอ้ครั้นจะพูดอย่างนี้มันพูดไม่ได้ ได้คำว่านะตัวเดียว นัตถิอันโตกุโตอันโตนะอันโต ชีวิตของเรานี้ มันจะไปจบอยู่ตรงไหน ก็ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ว่า อีกกี่กับอีกเมื่อไหร่ มันจึงจะหมดไปได้ ทีนี้ไอ้ตัวที่สี่ก็เรียกร้องว่าโส โสก็คำเต็มเขาบอกว่า หังโนนอิโตคันตุวา โยหนึ่ง ลัทนะมานุสสึ วัฏันอยู่ ศีลสัมปันโนทีปนากมหะ อุตตโน โอย ข้าพเจ้าไปเกิดเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าจะทำบุญรักษาศีล แต่ไม่ได้มา แล้วก็มันยังไม่หมดกรรม เพราะฉะนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลเลยสั่งเลิก ไม่ให้ฆ่าคน ไม่ให้ฆ่าสัตว์ ไม่งั้น คนก็ต้องตายไปอีกหลายพันคน ยกเลิก ไปเอาเมียเขานี้ ก็ยกเลิกแล้ว ก็เป็นอันว่า เทศนาของพระพุทธเจ้า ได้ทำให้ไม่ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลไปทำบาปกรรม เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย บุญกับบาปเนี่ย มันอยู่ด้วยกัน ถ้าหากว่าเราทำบุญนี้ บุญมันก็มา ถ้าหากว่าเราทำบาป บาปมันก็มา มามันก็มาให้เราได้เสวยสุข เสวยทุกข์ ตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำ ดังนั้น อัปปมาเทนะ สัมปาเถน จงยังความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมเถิด